วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นซานิสใน rank Supreme และคลิปนี้เนี่ยผมก็มากับซูเปอร์แมนระดับประเทศ และก็ต่อยไก่กับกำนันลิกมหาเทพ ห้า อันดับก็มาดูกันเลยฮีโร่ระดับ เอส เอส อาร์ ว่าจะโหดขนาดไหนพอเปิดเกมมาเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ได้พิมพ์มาว่าดีครับพี่ฝันเปียกผมนี่ขึ้นเลย และผมก็ได้พิมพ์กลับไปว่าอ้าวได้เล่นพอเปิดมาจังหวะแรกเนี่ยผมก็เดินมาเติมไฟที่เลนล่าง และผมก็ได้ทำการกระโดดสับกระหม่อมซูเปอร์แมนไปหนึ่งทีจนซูเปอร์แมนต้องหนีเข้าป้อมอ่ะและในช็อตนี้ผมก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปหาซูเปอร์แมนอย่างบ้าคลั่งจนผมได้ kill ซูเปอร์แมนมาในตัวแรกพอสี่นาทีผ่านไปผมก็อยากจะทดลอง damage และผมก็ได้ทำการซุ่มอยู่ในพุ่มจนกว่าศัตรูจะเดินมา และทันใดนั้นเองน้องทูเลนก็ได้เดินมาแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่พอผมได้จังหวะผมก็ได้พุ่งเข้าไปสับกระหม่อมน้องทูเลนไปหนึ่งที ต่อด้วยท่าสองตามด้วยการตีธรรมดา สองสาม ทีจนน้องทูเลนได้ลงไปคุยกับรากมะม่วงอย่างที่เห็น และแนวทางการเล่นซานิสใน rank Supreme เนี่ยก็ง่ายๆเลยให้เราเนี่ยเน้นเก็บ object ให้ทีมเราได้เปรียบพอทีมเราได้เปรียบแล้วเนี่ยเราก็จะเล่นง่ายไปด้วย พอเราได้ object มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการดักในพุ่มและเดี๋ยวศัตรูมันจะเดินมาเองนี่ไงเอนโซมาละเปิดด้วย ulti ตามด้วยท่าสองแล้วต่อด้วย skill หนึ่งบอกเลยว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตต้นเกมยังขนาดนี้และ late game จะขนาดไหนน้องๆก็คิดดู แล้วก็แพ้ไป